โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม ong pn นะครับผมต่อจาก part ที่แล้วเลยละกันนะครับ เนื่องจากที่โจ๊กเกอร์หลบหนีไปเราก็ต้องตามโจ๊กเกอร์นะครับหยุด The Joker ได้เวลาที่แบ็กแมนจะออกโรงแล้วสินะ ยาฮู ไอเนี้ย แป๊บนึงเดินไม่ได้
One more thing, sir.
ออกมาให้กูกระโดดทำไมตอนแรกมันไม่ให้กูเดินวะ Yeah ถ่ายทำทำไมครับถ่ายทำทำไมครับ มันให้เราสร้างอะไรไม่รู้เราสร้างไปก่อน จุดไฟฟ้าคือให้เราตามทางมานะครับ Yeah เอาชุดเดิมนี่หว่า เฮ้ยอันนี้มีอะไร ต้องใช้โจ๊กเกอร์ มันน่าจะเอาไว้ให้เราเล่นแบบว่าตอนช่วงหลังนะ อ๋อพังกล่อง <laughs> พังกล่องตู้คอนเทนเนอร์วะ โอเคสร้างไปก่อน ไปโรบิน โว้ shit เดินดิเพื่อน สวย เอาแบ็คไม่ได้ใหญ่นี่ โอเคสวยเพื่อน
What can I do for you, sir?
ให้เราเลือก เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ของโรบิน กด G เพื่อเป็นอ๋อต้องใช้โรบิน แล้วไงต่อ เอาเฮ้ย
เหตุการณ์แห่งความโกลาหลในคืนนี้ที่โรงละครก็อตแธมซึ่งอาชญากรบางคนได้ติดอาวุธด้วยค้อนยักษ์ได้ทำการขัดขวางงานรับรางวัล Man of the Year อันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ นี่คือ Man of the Year ประจำปีที่ 5 พิธีที่ได้จัดขึ้นก็อตแธมแต่เป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะคะ แต่มีเพียงวินาทีก็ได้ถูกขโมยไปก่อนถึงเวลาอันสมควรค่ะ โดยกลุ่มที่สวมชุดวายร้ายค่ะ
<laughs>
สัตว์ขึ้นยังไม่ถึง4วิ ของเขาดีจริงนะ แบบว่าพังแล้วเอามาซ่อมต่อ โอเค
Excuse me, sir.
Let's get it เกิด
Pardon me, sir.
พังแล้วซ่อมต่อได้ง่ายๆ
Pardon me, sir.
อันจริงๆผมต้องขออภัยนะครับถ้าเล่นเกมแล้ว ไม่ได้พูดอะไรเต็มสิ้นนะครับ เหมือนว่าตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ เอ้ามันเกิดใหม่เหรอวะ สวย ใครวะ อ๋อประชาชน พังมันพังมันพังมัน ของแบ็คแมน เนี่ยแหละ
Excuse me, sir.
กด K เฮ้ยระเบิด โอ้รวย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  เกิดใหม่สปอนอยู่นะสปอนใหม่อยู่นั่นแหละ เอาตังเอาตังเอาตัง สีทองทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่สีเงิน <laughs> สีเงิน เฮ้ยแป๊บนึงนะ แกประชาชนเหรอ หมัดหนักกว่าเนี่ยอันนี้หมัดหนัก โอ้โหโคตรเยอะ หมัดหนักจริง รู้จักการต่อยแล้วนี่ดูแบบช้าไปเลย Let's go บางเท่ง ในชุดโรบิน ไปเลยลูกพ่อ อะไรตกลงมา แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยแป๊บนึงเพื่อน เกะกะ ใครมันตกลงมาจากฟ้าหนาวอะ เฮ้ยแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว เฮ้ยอันนี้จะฟังครบ5อันเราจะได้แล้วแป๊บนึงนะ น่าจะได้นี้นะครับไออันสี่เหลี่ยมไออันสี่เหลี่ยมเลยวะ เด็กอันนึง เยอะจังเลยวะ ไม่ต้องเรียก อ๋อเมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นมันอยู่แถวนี้จริงๆแป๊บนึงผมอยากลองขี่จักรยาน ขี่ตามทางเฮ้ยเพื่อนแป๊บนึง เฮ้ย ขับยากว่ะ เฮ้ยได้อยู่ ไม่ได้ละ เพื่อนมันติดอ่ะ กว่ากูจะถอยได้ เลยก็แค่เนี้ย เรียกอยู่นั่นแหละมันเป็นอะไร แป๊บนึงนะ ทำไรแม่เหล็ก ไม่ได้จะเปลี่ยนตัวเมื่อกี้เนี่ย แป๊บนึงเพื่อนสร้างอยู่ <laughs> เออ กด K เพื่อดูด ท่าเดินตามแต้มชิบหาย โอ้โหเกือบร่วงเอ้าเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนตัววะ ออกกด spacebar คือเปลี่ยนตัวเหรอเฮ้ย ปุ่มเปลี่ยนตัวไม่ใช่ปุ่มนี้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยว อะไรนักหนาวะ อะไรนักหนามันเป็นอะไรนักหนา โอเคได้อยู่ ขอตั้งก่อนขอตั้งก่อน โดด โดด ต่อยต่อยต่อย ตรงนี้เหน่งยิงโคตรเยอะบอกก่อน เออ เอ๊ะทำไมแบ็คแมนไม่ขึ้นมาเดี๋ยวมันยังขึ้นไม่ได้ตอนนี้ เออ เห็นเงินแล้วอดใจไม่ได้ <laughs> ถ้าเดี๋ยวมันครบเต็มอะ อดใจไม่ไหวจริงครับต้องเป็นเหรียญเงิน มาดิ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  เนี่ยพังดิ สวย
Pardon me, sir.
อันนี้มันใจนี่ไม่ได้นะ โอ้โห <laughs> แบ็คแมนโดนลุมเซิง เดี๋ยวให้แบ็คแมนขึ้นไปทีหลังเดี๋ยวสร้างนี่กัน สวย ไหลมาเทมาเงินไหลมาเทมาล่ำล่ำรวยรวยเฮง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  แต่แปลกนะเสียงเกมนี้มันแบบว่าเสียงเพลงหายไปเลย
Excuse me, sir.
เอ้ยเพื่อนเอาไม่เป็นไร ตอนแรกจะบอกว่ากดผิด กด K โอ้ยโอ้ยระเบิดนะ <laughs> แบกขึ้นมาเลยเพื่อน เห็นของแล้วอดใจที่จะไปไม่ได้ แล้วก็ใช้โรบิน โอเค ได้อยู่ โอเคค้าง What? มันตีอะไรของมันวะ เอาเฮ้ย แบ็คมันก็ไม่เอา <laughs> แบ็คมึงทำอะไรของมึงเนี่ย แบ็คมามันนี่ เฮ้ยเฮ้ย แล้วไงต่อ สวย กูนี่ก็สวยทุกตาเลยเนาะ โหใช้มือรูดไม่ร้อนหรอวะเพื่อน เฮ้ยถ้าลงแบงล่างไปแล้ว <laughs> ลงแบงล่างจะได้เลย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนค่อยๆลง เฮ้ยมันมีของซ่อนอยู่ จริงๆผมสับสนกับปุ่มมากเลยนะจริงๆ มันลงไปข้างล่างได้อีกอะ ลงไปไหมวะ ไม่ลองไม่รู้อะ มีหนามด้วยวะ มันต้องมีอะไรแน่มันต้องมีอะไรซ่อนๆแน่ๆ มันไม่มีแล้วมึงจะไอ้นี่ทำไมวะ เดี๋ยวให้แบ็คแมนมันขึ้นมาเอง <laughs> ยาฮู เดี๋ยวเวลากำจัดใบร้ายกำจัดใบร้าย กูไม่เข้าใจมึงตีกำแพงทำไมตีกำแพงอยู่นั่นแหละ เราต้องเอาเงินเราต้องเอาเงิน เฮ้ยแบ็คแมนมันไม่ขึ้นมาจริงวะ เฮ้ยข้างล่างมันลงไปได้วะทุกคน ยังไงเราก็ต้องใช้แบ็คแมนอยู่ดีอะ ไหนๆก็ขอลองลงมาดู <laughs> เห็นโจ๊กเกอร์วิ่งอยู่ปะเอ้ยไม่ได้วิ่งดิ เฮ้ยมันไม่ให้เราโกงแบบว่าให้ NPC มันขึ้นมาเอง กดผิดอีกอะ คือเอาจริงๆแม่งไม่ให้เราโกงแบบว่าให้ NPC แบบขึ้นมาเองอะ เราต้องบังคับให้ขึ้นมาเองอ๋อแล้วเราวิ่งเป็นอะไรอีกอะ แต่ละองค์ โอเคครบละโดดลงไปได้เลยปะวะโดดลงไปจะตายปะ แป๊บนึงนะขอขึ้นไปนี่ไง นี่คือของซ่อนโคตรเยอะ โอเคเดี๋ยวเราลงไป มันโดดลงไปได้เลยปะวะกลัวตายวะ ไม่ตายหรอกเออค่อยๆลงไป ทีละนิดเออได้อยู่ แล้วเราก็ลงลิฟต์ทางนี้ สวย เฮ้ย โอ้อะไรวะ คือเราต้องบังคับสองตัวแบบว่าให้มันเดินมาเองเลยเหรอ กว่าจะลงมา ต้องบังคับทุกตัวเลยมั้งแป๊บนึงบังคับอันนี้อยู่เพื่อน เดี๋ยว พึ่งมาแทรกแซงได้ปะ เดี๋ยวให้แบ็ควิ่งมาดีกว่าเพราะว่าข้างบนมีเหล็ก ขอช่วงนี้ขอเก็บตังค์ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชม โอเคตาบิโด <laughs> ตาบิโด เฮ้ย ขอพังหน่อยขอพังหน่อย ทำอะไรได้ ไม่ใช่มาเถอะเราไปดีกว่า Let's go เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดไว้เนาะ ได้เวลาฮีโร่
งานเลี้ยงของฉันมีอาหารที่ดี มีคนที่ดี มีกระเป๋าที่ดี เฮ้ยแบ็คลัมและสลับปิน ทำไมพวกนายถึงมาเที่ยวกันแถวนี้ล่ะ เห็นฉันจากตรงนั้นเหรอ
เรามาอยู่ที่นี่เพื่อเอาของมีค่าที่นายขโมยไปโจ๊กเกอร์และรางวัล Man of the Year ของบรูซเวนอะ
นี่รางวัลของฉัน ชัดเจนไหม
นะแต่นะมันก็นั่นแค่ติดมันเท่านั้นเองนี่
Robin?
ตั้งสติกับการบินหน่อยสิโทษฮะ
อ๋อ ฉันพลาดว่ะ นายชอบฉลามไหม แบ็คแมน ฉันคิดว่าพวกมันน่าจะชอบนายนะ โอ้ไม่เอานะ
โคตรเท่กูบอกให้ โจ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ทำนามึงหรอก แต่มันตลกตรงที่ที่แบบว่าอะไรวะ มันปาระเบิดอะแต่มันเป็นระเบิดฟันเว้ยฟันปลอมระเบิดฟันปลอม มีนี่ยิงมาใส่เรา ต้องอยู่โจ๊กเกอร์ใช่ไหม ไม่รู้มันเสียงมันจะดังหรือเปล่าแต่เสียงปืนแม่งดังมากเลย เดี๋ยวยิงไอ้พวกลูกกระจอกกัน โอเคได้อยู่ แต่เวลาผ่านไปเร็วมากเลยแป๊บเดียวจะ20 กว่านาทีแล้ว ยิงให้หมดยิงให้หมดตังเข้ามาตังไหลมาเทมา เฮ้ยมีฮอ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่เท่าไหร่อะถ้าเจอเครื่องบินของแบ็คแมนนะ Let's go โจ๊กทำไมโจ๊กตายไวจังวะ นี่จำได้ตรงนี้มันจะมีอะไรออกมา แล้วเกือบอันนั้นได้เต็ม10อ่ะไอที่สร้างของอ่ะ โอ้โห มึงไม่รอดแน่โจ๊กบอกก่อน พอเฮลิคอปเตอร์มานิ่งเสียง น่าจะใช่นะ ใช่จริงด้วย เฮ้ยอย่ามาไม่มาไม่ต้องมามีสายไม่ต้องมา อยู่เฉยพอ อยู่เฉยพี่ยิงก็พอนะน้อง ไป ได้เวลานอนแล้วโจ๊ก สวย สีบางเฮ้ยไอ้หลอดเหลืองๆกับเต็มหลอดอะ
นายชอบจรวดไหมแบ็ทแมน เพราะฉันคิดว่าพวกมันน่าจะชอบนายนะ
โจ๊กเกอร์เอาพิซซ่าไก่ยิงกู ฮะมันใช่เรื่องเหรอ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน นายจะพิซซ่ายิงเอ้ยนายจะพิซซ่าไก่ยิงเราไม่ได้นะ สร้างอยู่น่าจะยิงไม่โดนแหละเออ <laughs> มันยิงไม่โดนอันนี้โดน
Pardon me, sir.
เฮ้ย อ๋อถ้ามุเราสร้างอยู่คือมันจะทำอะไรเราไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะ ขอลองอะไรทางอันนี้ดูเราแวกนี้ก่อน แบบนั้นนี่พลาดไม่ได้ เฮ้ยเจ๊ครบแล้วเว้ย ไม่รู้ได้อะไร อ๋อ นึกว่าทำอะไรต้องดันไอ้สีเขียว แล้วก็ ยิง <laughs> หน้าโคตรเหวอ
ดูซิว่าเรามีอะไร โอ้ดี นายชอบพายไหมแบ็คแมน เพราะฉันคิดว่าพวกมันน่าจะชอบนายนะ
พายอะไรของมึงวะเนี่ย ทิ้ง ทั้งพายทั้งไอ้นี่เลย พายติดไฟฟ้าเลยนะประเด็น เฮ้ยมันให้พังรถว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ ไม่เซฟแล้ว โอเคเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ให้พังทั้งหมด4 คัน น่าจะได้ของอันนั้นแหละแป๊บนึงผมสร้างก่อน เฮ้ยเลือดก็ลดนี่หว่า กูจะขีดแล้ว กูจะขีดแล้วเพื่อน ขอใจหน่อยขอใจหน่อย เออ โรบิน จริงๆไม่ต้องให้โรบินสร้างอะไรให้แบ็คก็สร้างก็ได้ แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนกูสร้างอยู่หรือไม่เห็นเหรอวะ เออ โห ไป แป๊บนึงนะ ให้มันขับยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่ง ให้มันขับยากจริงเล่นคีย์บอร์ด แบบว่ามันทำให้สับสนกับไอ้ทางอ่ะพอกดปุ่มอีกอันนึงแต่พอใกล้ๆถึงปากอันนี้ปุ๊บมันก็ไปอีกแบบนึง เดี๋ยว สวย
นายชอบรถบัมไหมแบ็คแมน เพราะ ช่างมันเถอะ
จะพูดถึงเรายังพังไม่หมดเลย3คันอะ แป๊บนึงขอพังรถก่อนเพื่อน <laughs> ตามกูต่อยๆเลยนะมึง ตามต่อยๆเลยนะ โอ้เยอะจริง ขอบใจก่อนแล้วกัน แป๊บนึงผมต้องการรถอีกคันนึงอะรถอีกคันนึงมันอยู่ไหนวะรถคันนี้เหรอ ว่าไม่ใช่ดิ นี่ โอ้โหตามปอกแกอยู่นั่นแหละ สวย Let's go เอา ขับเราได้เลยอะ ขึ้นไปข้างบนเหรอไม่รู้อะแต่ได้นี้มาพอขึ้นรถปุ๊บได้นี้ปั๊บเลย นี่เกือบครบ10 อันอะทำไปได้ไง โอ้แรงโพด ไป โอ้แรงจัดจัด เออ โรบิน โอ้โหกว่ามึงจะดูดได้เนาะ เดี๋ยว กว่าจะได้แต่ละอัน เอาแม่งก็แม่งทุกดอก โอ้โห แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบ็ค แล้วก็ให้แบ็คยิง สวย เออให้มันนั่งอย่างนี้วะ ก็ต้องมาสร้างอีกแป๊บนึง ในลูกน้องมันก็มาละเอาหัวแกก่อน เอออย่างเงี้ยแหละแล้วก็สร้าง <laughs> มึงไม่เห็นจริงๆเหรอวะ มึงโดดหลบก็ได้นะจริงๆอ่ะ
นายได้ของเล่นที่ไม่มีวันแตกนี่เอามาจากที่ไหนเนี่ย โอ้ไม่เอาหน้า
ต้องง่าวขนาดไหนเนี่ย
ระวังสูตรหน่อยพ่อหนุ่ม
ขอบคุณที่ช่วยนะครับแบ็คแมน ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะ เย้เฮ้ยพวก ต้องการให้ช่วยไหมอะไร จอดรถเหรอ ใช่ขอโทษนะฉันอยากอยู่ที่นั่นสำหรับรางวัลของนายนะฉันหมายถึงรางวัลของบูธเวนนะแต่พอดีฉันติดธุระนะผมด้วย เด็กไม่ได้รับเชิญนะ พอดีฉันเห็นรูขนาดใหญ่ที่นายทำไว้ในโรงละครเดี๋ยวฉันจะซ่อมให้ ฉันซ่อมให้แล้ว แล้วฉันก็เอาเรือของนายกลับลงน้ำด้วยเฮ้ยขอบคุณครับใช่ขอบคุณ ไม่นายควรพยายามอย่าทำให้มันยุ่งเหยิงในขณะที่นายกำลังต่อสู้กับอาชญากรอยู่สิ ฉันเห็นนายยิ้มในนั้นนะ พลังการมองทะลุน่ะ ไม่มีคนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือของนายตอนนี้เหรอ ใช่ จริงๆแล้วมีนะ ฉันควรจะไป แล้วเจอกันเพื่อน bye bye ซูเปอร์แมน เขาเป็นคนดีนะ ใช่ เขาดีมาก คุณนี่หยาบคายจัง ข้อดิฉันกำลังตรวจสอบระบบอยู่ เจอกันที่ทำของเขานะ โคตรเร็ว บินอย่างกับสายฟ้าฟาด ในตานี้เราเต็ม ตานี้เราเต็ม ช่วยประชาชนเราช่วยไว้ อ่ะ แล้วสรุปแล้วมันเต็มแล้วมันได้แล้ว อันนี้ได้มาชุดหนึ่ง น่าใช่ อันนี้ก็เต็มมาค่ะ2อันเอง น่าจะแต่ละด่านนะ ไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยก็น่าจะได้ด่านละ2เฮ้ย ตอนนี้ได้3ว่ะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ